สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น EP ที่ 2 แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงเย็นวันนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีมเรา และเป็นคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเสียเหลือเกินในการแข่งขันฤดูกาลนี้ เขาคนนั้นก็คือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวระเบิดฟอร์มเทพกดไปแล้วถึง 15 ประตูจากการลงสนาม 15 นัดในการแข่งขันทุกรายการ นั่นทำให้เขาได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่น่าเป็นกังวลใจในตอนนี้ก็คือ เรื่องของอนาคตของเขาในถิ่นแอนฟิลด์ที่ยังไม่มีความชัดเจนออกมาว่าจะออกหัวหรือก้อยกันแน่ ปัจจุบันซาร่าเหลือสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลถึงแค่ปี 2023 เท่านั้น และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเจ้าตัวกับสโมสรก็ลากยาวออกมาตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก The Times สำนักข่าวชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็ได้ตีข่าวออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจ้าตัวพิจารณาอีกครั้งแล้ว อย่างไรก็ตามประเด็นปัญหาณเวลานี้ก็คือซาร่าและเอเย่นส่วนตัวของเขาต้องการค่าเหนื่อยมากกว่าข้อเสนอล่าสุดที่สโมสรกำลังจะยื่นให้เขาพิจารณาดังกล่าว แม้ว่าจะไม่มีการระบุตัวเลขที่แน่ชัดออกมา แต่มันก็เป็นที่เชื่อกันว่าข้อเสนอของลิเวอร์พูลจะทำให้ซาร่ากลายมาเป็นนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแซงหน้าทางเวอร์กิล ฟานไดค์ไป ทว่าหากเราอ้างอิงจากรายงานข่าวที่แพร่สะพัดออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ซาร่าจะยอมตอบรับข้อเสนอก็ต่อเมื่อได้เงินค่าเหนื่อยที่ระดับ 300,000 ถึง 380,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ขึ้นไปเท่านั้น ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสตาร์ดังความสำคัญภายในแดนหน้าของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆตัดสลับกลับมาดูเรื่องราวของผู้เล่นในแนวรับของเรากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางเวอร์กิล ฟานไดค์ปะกลังดัชแมนของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวเพิ่งหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บยาวและลงสนามได้อย่างต่อเนื่องในซีซั่นนี้ เขาเจอทางจอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าสกัดบอลหนักระหว่างเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และนั่นก็ทำให้เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าจนพลาดการลงสนามในช่วงส่วนใหญ่ของฤดูกาล ล่าสุดตัวของฟานไดเองก็ได้ให้สัมภาษณ์ย้อนความหลังถึงเรื่องนี้อีกครั้งและชี้ชัดเลยว่าเขาไม่ได้สนใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านั้นอีกแล้วเพราะมันเป็นเพียงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านไป อาการบาดเจ็บของผมเกิดจากการถูกเข้าสกัดโดยจอร์แดนพิกฟอร์ดนั่นทำให้ผมได้รับบาดเจ็บหนักและต้องหายหน้ายาวไปเกือบ1 ปีอย่างที่ทุกคนทราบกันดี ฟานไดค์กล่าว อย่างไรก็ตามมันไม่ได้เกิดขึ้นในตอนที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆผม ผมได้รับกำลังใจอย่างมากมายตั้งจากเพื่อนร่วมทีมสตาฟโค้ชและที่สำคัญที่สุดก็คือบรรดาแฟนบอลของสโมสรทั้งหลาย นั่นทำให้ผมสามารถก้าวข้ามผ่านมันมาได้นั่นทำให้มันเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นโดยเฉพาะในด้านจิตใจเมื่อคุณได้รับการสนับสนุนจากผู้คนมากมายรอบตัวคุณแบบนั้น แน่นอนว่าบางครั้งคุณก็ยังคงคิดถึงมันอยู่นั่นถือเป็นเรื่องปกติแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกเป็นกังวลใจแต่อย่างใดและผมก็ขอยืนยันอีกครั้งตรงนี้เลยว่าเรื่องนั้นไม่ได้ทำให้ผมกลัวการเข้าปะทะกับนักเตะคู่แข่งแต่อย่างใด เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคิดเห็นของทางเจมี่ คาราเกอร์อดีตปราการหลังชื่อดังของทีมเรากันบ้างกับเรื่องของการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ซาดิโอ มาเน่ และโรแบร์โต ฟเมโนต่างก็เป็นแกนหลักสำคัญในแนวรุกของเราตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาและช่วยให้สโมสรผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกมาครองได้ อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งหมดก็อายุเพิ่มขึ้นมากตามลำดับโดยฟเมโนอายุ 30 ปีแล้วส่วนมาเน่และซาลาห์ก็กำลังจะอายุเข้าหลัก 30 ปีด้วยเช่นเดียวกันในอีก 12 เดือนข้างหน้านอกจากนี้พวกเขาทั้งหมดยังเหลือสัญญาอยู่กับสโมสรถึงแค่ปี 2023 เท่านั้นทำให้คาราเกอร์มองว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วที่ทีมจะต้องยอมลงทุนในการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมและวางรากฐานสำหรับอนาคตต่อไป สิ่งเหล่านี้เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่และเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีการตัดสินใจที่ยากลำบากรอทีมของเราอยู่ คาราเกอร์ให้สัมภาษณ์กับรายการ Off the Script ของทาง Sky Sport นักเตะทั้งหลายเหล่านี้ของเรากำลังจะอายุเข้าหลัก 30 ปีกันแล้วและคุณก็คงไม่ต้องการให้ทั้งทีมมีอายุที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อมันไปถึงจุดหนึ่งสามประสานแดนหน้าของเรารวมถึงในตำแหน่งอื่นๆก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องแยกจากกัน เราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในสโมสรไม่ว่าจะเป็นการดึงตัวอิบราฮิมาโคนาเต้เข้ามาเติมความสดให้กับแนวรับหรือการย้ายเข้ามาของดิเอโกโชตาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ตามคุณก็คาดหวังว่าจะได้เห็นลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาอีกคนในช่วงซัมเมอร์ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่สามารถปล่อยให้สามประสานแดนหน้าอายุเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ได้ ดังนั้นแล้วผมมองว่าช่วงซัมเมอร์จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการมองเรื่องอนาคตเราจะต้องมาวางแผนการในระยะยาวให้กับสโมสรของเราว่าจะเดินต่อไปในทิศทางใดกัน คุณยังไม่จำเป็นจะต้องแยกพวกเขาออกจากกัน เพราะเราเริ่มต้นการแข่งขันในฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ และโชต้าเองก็ได้สร้าง Impact ให้กับทีม แต่สิ่งที่ผมอยากจะเห็นก็คือการเสริมแนวรุกเข้ามาเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งคน มาพูดถึงเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูคนที่กำลังได้รับความสนใจจากทีมของเราณเวลานี้กันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางอาโนดานยูมาปีกตัวเก่งของทางเรือดำน้ำสีเหลืองบียาเรอัลที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นอยู่ในศึกลาลีกาของประเทศสเปนอยู่ในเวลานี้ ก่อนหน้านี้เขาย้ายจากทางคลับบรูกมาอยู่กับทางบอร์นมัธเมื่อปี 2019 ด้วยสนนราคา 13.7 ล้านปอนด์ และที่นั่นเองที่เขาก็ระเบิดฟอร์มกดไปถึง 17 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์จากการลงสนาม 35 นัด นั่นทำให้ทางบียาเรอัลดึงตัวเขามาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 21 ล้านปอนด์ แต่เจ้าตัวก็ยังไม่ผ่อนคันเร่งลงเลย มาฝากผลงานทำอีก 7 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จากการลงสนาม 15 นัดในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ประจวบเหมาะกับจังหวะที่ลิเวอร์พูลกำลังจะเสียทางซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นตอนเดือนมกราคม ก็จึงทำให้พวกเขาหันมาให้ความสนใจในตัวดาวเตะวัย 24 ปี ผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด หลังเขาได้ออกมายอมรับด้วยตนเองผ่านทางรายการ Here We Go Podcast ของเขาเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังเกาะติดสถานการณ์ของทางดันยูมาอยู่ ในเดือนมกราคมลิเวอร์พูลจะเจอกับปัญหาว่าทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่จะต้องไปเล่นในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนี่คือเหตุผลที่ผมได้รับแจ้งมาว่าพวกเขากำลังมองหาปีกตัวใหม่ โรมาโนกล่าว พวกเขาจะมองหาปีกมากกว่าผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์แต่เราก็ต้องมารอดูกันว่าพวกเขาจะสามารถหานักเตะที่ใช่เจอหรือไม่พวกเขามักจะทำงานกันแบบนั้นไม่ใช่การซื้อตัวแบบตื่นตระหนกแต่หากมีโอกาสที่ดีพวกเขาก็จะไขว่คว้าเอาไว้ ดานยูมาของบียาเรอัลกำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดพวกเขาชอบนักเตะคนนี้ที่ลิเวอร์พูลพวกเขาชื่นชมนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากแต่ทางบียาเรอัลเองก็ไม่มีความคิดที่จะเปิดการเจรจาด้วยในเดือนมกราคมแต่ชัดเจนเลยว่านี่คือนักเตะที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตรายงานข่าวที่เราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา นั่นก็คือเรื่องราวของทางสตีเฟ่น เจอร์ราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของทีมเราที่ปัจจุบันรับงานเป็นกุนซือของกลาสโกว์เรนเจอร์แต่กำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางแอสตันวิลล่าอยู่ ล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่เพียงเสียงลือเสียงเล่าอ้างอีกต่อไปแล้วเมื่อแม้กระทั่ง BBC สำนักข่าวที่มีความแม่นยำสูงที่สุดของประเทศอังกฤษก็ได้นำเรื่องนี้มารายงานข่าวแล้วด้วยเช่นเดียวกัน พวกเขาระบุเลยว่าแอสตันวิลล่ากำลังอาศัยช่วงพักเบรกทีมชาติในการเดินหน้าเจรจากับทางเจอราร์ดและในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีความคืบหน้าในการพูดคุยเป็นอย่างมาก นั่นทำให้มันมีการคาดหมายกันว่าเจอราร์ดในวัย 41 ปีจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วและดีลก็น่าจะเสร็จสิ้นก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติสิ้นสุดลง นั่นหมายความว่าเจอราร์ดเองจะได้ประเดิมการคุมทีมแอสตันวิลล่าเป็นครั้งแรกในการเผชิญหน้ากับไบรตันสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ เรื่องดังกล่าวได้รับการยืนยันจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนด้วยอีกเสียงว่าการเจรจาเดินหน้าไปถึงขั้นสุดท้ายแล้วโดยเหลือเพียงเรื่องของการจัดการด้านเอกสารก่อนที่การย้ายทีมจะเสร็จสิ้นลง นอกจากนี้มันยังมีรายงานข่าวเพิ่มเติมจากทางเทเลฟุตออกมาด้วยว่าเรนเจอร์จะได้รับค่าชดเชยราว 3 ล้านปอนด์จากทางแอสตันวิลล่าสำหรับการพรากกุนซือของพวกเขาไปในครั้งนี้ด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับข่าวที่ผมหยิบยกมาฝากกันในวันนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ